สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ประจำเดือนมีนาคม 2564 นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง และถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะ และถ้าหากว่ามีตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ให้ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ หรือทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีความสุขได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก่อนที่จะพยากรณ์นะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ได้ยินเสียงรบกวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงสุนัข เสียงจิ้งหรีดนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็อยู่ในป่า บ้านอาจารย์เป็นบ้านสวนนะคะ แล้วก็อยู่นอกๆด้วยนะคะ นอกๆชุมชน นอกเขตชุมชน ก็อาจจะได้ยินเสียงนั่นเสียงนี่แล้วลูกๆนะคะ ลูกๆก็คือลูกหมานี่แหละนะคะ ก็จะเห่าจะอะไรเหมือนกับว่าจะเตือนภัยนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนค่ะ เอามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2564 นี้ โดยอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ แล้วก็สุขภาพค่ะ ในเรื่องการงานก่อนนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ Ace of Pentacles The Hangman Four of Pentacles The Sun The Fool สำหรับในเรื่องงานนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ พลังงานใบแรกขึ้นมาดีมากเลยนะคะ ก็คือ1เหรียญ1เหรียญก็คือการเริ่มต้นธุรกิจหรือการที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ได้ลงมือทำไปแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะขยับขยายได้ด้วยนะคะ เหมือนกับจะประสบผลสำเร็จค่ะ แต่ว่านะคะ ทีนี้ใบต่อมาแฮงแมนนะคะ แฮงแมนก็ประสบผลสำเร็จก็จริง แต่ช่วงนี้ท่านอยากจะลงทุนต่อนะคะ ก็คือ4เหรียญ แต่ท่านรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ อยู่ในภาวะที่ไม่มั่นใจว่าจะเอาเงินมาลงทุนต่อดีไหมนะคะ ทั้งที่ความจริงแล้วมีเงินไหม มีนะคะ แต่ท่านก็ยังอึดอัดอยู่ ยัง ไม่แน่ใจว่าจะลงทุนหรือไม่ลงทุนดีนะคะเหมือนกับว่าไม่มั่นใจกับสถานการณ์ในยุคนี้ไม่มั่นใจกับสถานการณ์ยุคปัจจุบันนี้นะคะว่าถ้าลงทุนไปแล้วจะสูญเปล่าไหมอย่างนี้นะคะทำให้ท่านต้องเหยียบเหรียญไว้แบบนี้นะคะแต่ท่านมองเห็นลู่ทางไหมมองเห็นนะคะก็คือ The Sun นะคะท่านเห็นว่าถ้าท่านลงทุนไปธุรกิจของท่านหรือว่างานของท่านมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้านะคะแต่ท่านก็ยัง ไม่กล้านะคะในช่วงนี้ซึ่งก็ตรงกับใจของอาจารย์นะคะอาจารย์อยากจะบอกว่านะคะท่านเคยประสบผลสำเร็จและดูเหมือนจะขยายกิจการไปได้ในช่วงนี้แต่นะคะอาจารย์อยากจะเตือนว่าอย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งขยายอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะให้เหยียบเหรียญไว้แบบนี้นะคะกอดเหรียญไว้แน่นๆก่อนนะคะเพราะไพ่ใบสุดท้ายคือ The Fool นะคะ The Fool นี่ถือว่าเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับว่าอาจจะไม่ผูกมัดผูกติดยึดแน่นนั่นแหละถ้าความหมายของไพ่เพราะฉะนั้นถ้าทำธุรกิจก็มีโอกาสที่จะไม่ประสบผลสำเร็จหรือว่าไม่เป็นไปตามเป้าที่เราหวังนะคะอาจจะได้แต่ได้น้อยคือความจริงแล้วนะคะเราหวัง The Sun ใช่ไหมคะแต่เรากลับได้เพียงนิดเดียวนี้จะทำให้ท้อได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็อยากจะเตือนนะคะอยากจะแนะนำสำหรับท่านที่ทำธุรกิจนะคะ เหมือนกับว่าท่านเห็นแล้วว่าลู่ทางที่ท่านทำมันจะเจริญมันจะประสบผลสำเร็จนะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะให้หยุดไว้ก่อนนะคะ ก็คือรอให้ทุกอย่างพร้อมกว่านี้รอให้ดวงที่ โดดเด่นมากกว่านี้นะคะคือถ้าไพ่ทั้ง5ใบนี้ขึ้นมาดีใบสุดท้ายดีอาจารย์จะบอกเลยว่าทำทุกอย่างก็ประสบผลสำเร็จนะคะแต่ด้วยว่าไพ่ใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่เหมือนกับ จะบอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะให้นิ่งๆไว้ก่อนนะคะมองเห็นลู่ทางก็จริงแต่อย่าเพิ่งทำนะคะ และในกรณีบางท่านนะคะที่ทำงานนะคะอาจจะเป็นทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานรับราชการนะคะช่วงนี้รู้สึกอึดอัดนะคะเหนื่อยไหมคะเหมือนกับว่าท่านเหนื่อย รับผิดชอบงานนะคะเหนื่อยมากนะคะงานของท่านประสบผลสำเร็จก็จริงแต่ว่าท่านเหนื่อยบางครั้งท่านก็อยากออกอยากย้ายอยาก move นะคะอยากออกจากหน่วยงานตรงนี้อยากไปเริ่มต้นที่ใหม่นะคะย้ายต้องการเปลี่ยนแปลงหรือไม่แน่นะคะบางท่านอาจจะ อยู่ในภาวะที่ออกจากงานไปแล้วย้ายงานไปแล้วเปลี่ยนงานไปแล้วนะคะช่วงนี้ก็กำลังรองานกำลังหวังที่จะหางานใหม่อยู่นะคะซึ่งดูจากหน้าไพ่นะคะท่านมีโอกาสที่จะหางานใหม่ได้นะเพียงแต่ว่าต้องรอก่อนนะคะรอให้ผ่านช่วงนี้ไปสักระยะหนึ่งก่อนนะคะท่านมีโอกาสที่จะได้งานตามที่ท่านมุ่งหวังตามที่ท่านต้องการนะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านไหนที่ยังไม่ออกงานนะคะแฮงแมนท่านอึดอัดอยู่ท่าน อยากเปลี่ยนอยากย้ายอาจารย์อยากให้ท่านเหมือนกับสี่เหรียญนี้นะคะยึดติดตรงนั้นไว้แน่นๆค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะให้ทำงานที่เดิมไปก่อนนะคะอาจจะท้อแท้อาจจะเหนื่อยรู้สึกว่ามันเครียดมันทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการรู้สึกว่า เหนื่อยท้อประมาณนี้นะคะก็อยู่ก่อนนะคะอดทนก่อนนะคะแล้วทุกๆอย่างจะดีขึ้นเพราะว่า The Sun นะคะใบต่อมาคือ The Sun ค่ะทุกๆอย่างจะดีขึ้นขอให้ใช้ความอดทนสักนิดหนึ่งนะคะรอการเปลี่ยนแปลงค่ะ ต่อไปในเรื่องการเงินนะคะเป็นยังไงบ้างคะท่านที่เกิดวันจันทร์เดือนมีนาคม 2564 นี้นะคะ พลังงานใบแรกค่ะ Three of Pentacles Ten of Wands King of Wands King of Cups The Devil ในเรื่องการเงินนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์สำหรับเดือนนี้นะเดือนมีนาคม 2564 นี้นะคะใบแรก3เหรียญถือว่า3เหรียญนี้เป็นใบที่ดีนะคะการเงินท่านมีคนดูแลมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะอาจจะได้เงินจากญาตินะคะหรือว่าจากคนรู้จักนะคะหรือไม่ก็เป็นเงินที่เกิดจากการลงทุนของท่านเองนะคะเพราะ3เหรียญนี้หมายถึงเงินที่ได้จากการลงทุนได้ด้วยหรือว่าเงินจากหุ้นส่วนเงินจากคนรักก็ได้นะคะใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีค่ะ แล้วใบต่อมานะคะ10ไม้เท้าค่ะ10ไม้เท้าการเงินของท่านช่วงนี้อยู่ในภาระที่ว่าหนักอึ้งเหมือนกันนะคะอาจจะมีรายจ่ายเยอะนะคะเนี่ยหรือว่าเป็นภาระหนี้สินที่ ผูกติดมานานแล้วนะคะยังไม่สามารถจะแก้ไขได้แม้ว่าจะมีคนช่วยมีคนดูแลได้รับผลประโยชน์ได้รับสิ่งต่างๆจาก3เหรียญตรงนี้นะคะ แต่การเงินก็ยังอยู่ในภาวะที่แบกรับภาระหนักอยู่ดีนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าท่านเอาเงินนั้นมาลงทุนไหมคะท่านเอาเงินนั้นมา เปลี่ยนจากเงินให้เป็นสินทรัพย์อย่างนี้ก็ได้ก็เลยเหมือนกับว่าท่านมีภาระหนี้สินอยู่ตรงนี้นะคะ ใบต่อมาค่ะราชาไม้เท้าราชาไม้เท้าบอกว่าเริ่มจะดีขึ้นนะคะจากปัญหาต่างๆเริ่มจะคลี่คลายใบต่อมาค่ะราชาถ้วยราชาถ้วยก็ท่านก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะมีความสามารถมีเทคนิคมีอะไรต่างๆที่จะหาก็ถือว่าเป็นไพ่ดีการเงินก็ถ้าโดยรวมก็คือมีใช้มีจ่ายนะคะอาจจะมีภาระมีหนี้สิน ที่ติดขัดหรือว่าผูกพันมานะคะแต่มันกำลังจะดีขึ้นท่านกำลังจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะ ใบสุดท้ายนะคะ Devil Devil ก็เหมือนจะเป็นไพ่เตือนนะคะว่าให้ดูแลตัวเองดีๆในเรื่องการเงินอย่านะคะอย่าใช้เงินไปในสิ่งที่ไม่จำเป็นสุรุ่ยสุร่ายนะคะเพราะ Devil นี้ส่วนมากเงินที่ออกก็จะออกไปกับความชื่นชอบของตัวเองนะคะหรือไม่ก็นะคะ ไพ่เดวิลก็เหมือนจะเตือนว่านะคะท่านอย่าเอาเงินนั้นไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าเสี่ยงๆนะคะ มองได้สองแง่นะคือเตือนว่าอย่าเอาเงินไปลงทุนแบบนั้นหรือว่านะคะท่านอาจจะได้รับเงินแบบเสี่ยงๆก็ได้นะคะก็ให้คิดพิจารณาดูว่าตรงไหนที่ตรงกับตัวท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง สรุปนะคะการเงินของท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆมีคนดูแลมีคนช่วยเหลือแล้วก็ยังได้เงินจากการลงทุนของตัวเองได้ด้วยนะคะแต่ว่ายังไงท่านก็ยังมีภาระที่ต้องรับผิดชอบอยู่นะคะ ในเรื่องความรักค่ะความรักเป็นอย่างไร ใบแรกค่ะ Queen of Pentacles Seven of Pentacles Two of Pentacles The Star Wheel of Fortune ในเรื่องความรักนะคะใบแรกนะคะราชินีเหรียญราชินีเหรียญดูลักษณะของราชินีนะคะที่นั่งมองเหรียญในมือนะคะความรักก็มั่นคงดีนะคะแต่ว่านะคะถ้าลักษณะเหรียญขึ้นแบบนี้ก็เหมือนกับว่าท่านกำลังมุ่งเป้าไปที่ความสำเร็จของหน้าที่การงานหรือความมั่นคงของชีวิตนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้อาจารย์ก็จะเตือนตลอดนะคะอาจารย์ก็จะบอกตลอดว่าอย่าให้ความสำคัญกับเรื่องเงินเรื่องงานมากเกินไปจนลืมดูแลซึ่งกันและกันนะคะใบต่อมา7เหรียญนะคะ7เหรียญก็คือรอคอยนะคะในช่วงที่ยังรอคอยกันอยู่นะคะไม่มั่นใจว่าจะ เดินไปด้วยกันหรือว่าจะถอยหลังดีนะคะเหมือนกับว่าบางครั้งเรารักเขา แต่เราไม่มั่นใจว่าเขารักเราจริงไหมเหมือนกับว่าเขาห่างเหินไปในบางครั้งบางคราอย่างนี้นะคะปล่อยให้เรารอตลอดแล้วก็ไม่ติดต่อมาอย่างนี้ ใบต่อมานะคะคือ2เหรียญ2เหรียญก็เป็นความลังเลนะคะไม่มั่นใจ รู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะคือหลายๆอย่างนั่นแหละอาจจะเป็นเพราะว่า เขาห่างเหินเขาเงียบเขามุ่งมั่นที่งาน คือทำให้เรารู้สึกว่ามันใช่ไหมคนรักกันจะมาห่างเหินกันแบบนี้คนรักกันจะมาเงียบแบบนี้ใช่ไหมคะก็เกิดอาการว่าลังเลใจนะคะใบต่อมาค่ะ The Star กับ Wheel of Fortune นะคะสองใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะความรักค่ะความรักกำลังสว่างสดใสหลังจากที่รอคอยกันมาหลังจากที่ไม่เข้าใจกันมานะคะก็จะกลายเป็นการเข้าใจกัน The Star Wheel of Fortune กงล้อชีวิตหมุนทำให้มาพบกันเป็นชะตาลิขิตนะคะทำให้มาพบกัน สำหรับท่านที่กำลังรักกันคบกันชอบพอกันอยู่ตอนนี้นะคะไพ่บอกว่านะคะให้หมั่นดูแลกันนะคะให้รดน้ำพรวนดินนะคะเหมือนกับเราปลูกต้นไม้นั่นแหละรดน้ำพรวนดินเพื่อที่ต้นไม้นั้นจะได้เจริญงอกงามถ้าในแง่ความรักก็คือให้ดูแลซึ่งกันและกันหมั่นโทรหมั่นคุยหมั่นถามนะคะ ก็บางครั้งนะคะเราอาจจะคิดว่าหน้าที่การงานหรือว่า วัตถุความมั่นคงน่ะจะทำให้ความรักเรามั่นคงหรือว่ามีความสุขนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งของความคิดเราแต่ลึกๆแล้วนะคะคนรักกันย่อมนะคะย่อมต้องการการเอาอกเอาใจนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะความรักท่านมีโอกาสถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานนะคะส่วนคนโสดมีคนเข้ามาไหมมีเข้ามาแน่นอนค่ะไพ่ทั้ง5ใบนี้บอกเลยว่ามีเข้ามานะคะส่วนท่านจะตัดสินใจยังไงดูนะคะ2เหรียญลังเลนะคะคิดแล้วคิดอีกนะคะเป็นคนที่คิดเยอะพอสมควรนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ถ้าในเรื่องความรักท่านจะไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะคะท่านจะต้องชัวร์นะคะคือมั่นใจ 100% ท่านถึงจะรับรักนะคะใบต่อมาก็จากที่อาจารย์พูดไปแล้ว The Star กับ Wheel of Fortune ก็ถือว่าความรักที่เข้ามานะคะคนโสดเป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่สามารถจะสานสัมพันธ์ไปได้นะคะจากหน้าไพ่คงไม่มีปัญหาอะไรนอกจากความลังเลความไม่ไว้ใจกันนะคะ เหมือนกับว่าเพิ่งจะคบหากันอย่างนี้ก็เลยไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะคะ สรุปนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ที่จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องงานนะคะถ้าท่านคิดจะออกงานย้ายงานก็ให้รอไว้ก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นดวงที่จะหางานยากนะคะได้เหมือนกันแต่จะหายากและอยู่ที่เก่าก็คงจะพอให้ท่านผ่านปัญหาได้มีความสุขได้นะคะให้อดทนก่อนนะและสำหรับท่านที่คิดจะลงทุนก็รอก่อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะท่านที่ตกงานออกงานไปแล้วเนาะเพราะว่ามีบางใบที่บอกว่าตกงานออกงานไปแล้วนะคะ ไม่น่าจะเกิน3เดือนนะคะท่านจะได้งานค่ะท่านจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะในเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพเป็นไงบ้างคะ ใบแรกค่ะ Seven of Wands Two of Cups สุขภาพก็ถือว่าแข็งแรงดีนะคะอาจจะปวดแข้งปวดขาก็คือเจ็บไม้เท้านะคะปวดเข่าปวดแข้งปวดขาปวดข้อศอกก็คือดูจากหน้าไพ่นะคะแต่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเป็นลักษณะของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ต่อไปโชคลาภค่ะใบแรกนะคะ Ace of Wands ใบต่อมาค่ะ Five of Wands ใบแรกนะคะ8ไม้เท้าเหมือนกับจะได้มากๆเลยนะเนี่ยใบนี้เป็นไพ่ที่บอกว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาแล้วจะผ่านฉลุยไปเลยนะคะถ้าถามหาโชคหาลาภก็น่าจะได้น่าจะมีแต่พอจับไพ่เพิ่มนี่สิ <laughs> มีปัญหานะคะ5ไม้เท้า5ไม้เท้าคือไม่ใช่ไพ่โชคไพ่ลาภค่ะเป็นไพ่การขัดแย้งเป็นไพ่การทะเลาะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามหาโชคหาลาภนะอาจารย์อยากจะกระซิบว่าซื้อได้นะคะถ้าอยากเสี่ยงโชคแต่อย่าซื้อเยอะนะเพราะว่าบางครั้งก็เหมือนจะบอกว่าบุญมีแต่กรรมบังนะคะอยากได้อยากซื้อแล้วล่ะตัวนี้เล็งไว้แล้วแต่อาจจะมีอะไรพลิกล็อกทำให้ไม่ได้ซื้อทำให้ต้องพลาดตัวนั้นไปก็ได้นะคะ มีแต่ว่ามีไพ่ขยายไม่ค่อยดีนะคะก็เอาตามที่พอหอมปากหอมคอก็แล้วกันนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เกิดวันจันทร์คะอาจารย์จบการพยากรณ์ไปแล้วนะคะก็ให้ ดูคำพยากรณ์นะคะสิ่งไหนที่คิดว่าจะนำไปประยุกต์ใช้ได้ก็นำไปนะคะสิ่งไหนที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ปล่อยเลยไปนะคะ ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะชีวิตคนเรานะคะความสุขเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาคนที่จะสร้างความสุขให้เราได้ก็คือตัวเราเองนะคะคนอื่นอาจจะสร้างให้เราได้แต่มันไม่มั่นคงมันไม่ยั่งยืนไม่เหมือนความสุขที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวเราเองนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะอาจารย์ก็ฝากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะส่วนท่านที่รับชมรับฟังและติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ